สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม Toyota Revo นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Z Edition นะคะ สี่ประตูตัวเตี้ยตัวนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ดูสภาพรถซะก่อนนะคะ ลูกค้า รถปี ยี่สิบ นะคะ รอรอสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ สีเดิมโรงงานกระจังหน้าเดิมโรงงานนะคะ แบบนี้เลย สวยๆหล่อๆนะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะทักมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ อืม นี่ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ นี่มีจอเป็นเบาะผ้านะคะสี่ประตูสวยๆอย่างนี้เลย นะคะ ใหม่มากนะคะ ลูกค้า ท่านไหนสนใจนะคะทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้ผึ้งต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ